ที่เห็นนี่คือเสาอโศก ที่พระเจ้าอโศกมาที่นี่แล้วก็ ปักเสาอโศกไว้ให้รู้ว่าที่นี่เป็นพุทธคยา นะหัวสิงหายไปแล้วเหลือแต่เสา ที่นี่ <laughs> ด้านนู้นเป็นสระ อะไรมันลืมแล้ว สระน้ำมุจรินจำลองมั้ง เนี่ยแล้วบางคนมาที่แล้วก็ไม่รู้ว่าคืออะไรเนี่ยต้องหมุนดูตามกล้อง ด้านขวามือเป็น เจดีย์โพธิ พุทธคยา นี่ที่เดียวกัน กับเสาอโศก
बड़ा वाला 100 रुपये।
तो से दिया है क्या?